ไล่ไปเลยนะ รูปทรงเลขาคณิตยังอยู่ครบถ้วนไม่มีบิดเบี้ยว ตัว L ตัว R เห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะแล้วคันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้ได้กระจกออโต้มาทั้งหมด สี่ บานเลยนะคะ นี่นะคะบริษัทบอยออโต้กรุ๊ปเรียบร้อยแล้วนะคะ
บอยออโต้กรุ๊ป
วันนี้มาพบกับรถ พี พี วี ยอดนิยมนะคะ ตัวนี้ถูกกว่าป้ายแดงเกือบ หกแสน นะคะ กับเลขไมล์เพียง เก้าหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้น คันนี้เป็น Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี นะคะ Minor Change เป็นปี สิบแปด จดทะเบียนปี สิบแปด เลขไมล์เพียง เก้าหมื่นแปดพัน กิโลนะคะ ราคาที่บอยวันนี้เอาไป เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ตัวนี้ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แบบ Bi Beam นะคะ มี Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้า แอล อี ดี มาให้แล้วนะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้ตัดกับสีตัวรถได้ลงตัวมากๆ เครื่องคันนี้นะคะมาดูกันแห้งๆ สวยงามสะอาดแบบนี้นะคะ น็อตเดิม ฝากระโปรงไม่มีการไขไม่มีการขยับนะคะ ดูที่คานนะคะ ไล่ไปเลยนะ รูปทรงเลขาคณิตยังอยู่ครบถ้วนไม่มีบิดเบี้ยว ตัว L ตัว R เห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะโลโก้โตโยต้าที่ฝากระโปรงแบบชัดเจนแบบนี้นะคะ ดูซีลฝากระโปรงสวยๆแบบนี้ไม่มีรอยปั้นใหม่ไม่มีบิดเบี้ยวนะจ๊ะ แล้วก็แผงฉนวนกันความร้อนไม่มีฉีกขาดนะคะ ห้องเครื่องสะอาดรอยมาร์กโรงงานยังอยู่ครบถ้วนนะคะ แม็กเดิมจากโรงงานแบบ two-tone แบบนี้นะคะ รัดมาด้วยยางบริดจสโตนขอบ สิบแปด นิ้ว ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้เรียบร้อย กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มือจับเป็นโครเมียมกุญแจแบบ smart keyless เบาะหนังคุมโทนด้วยสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะคะ ปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะ พวงมาลัยตัดกับลายไม้ ได้เป็น multifunction ที่พวงมาลัยมาให้แล้ว มี Cruise Control มี Paddle Shift มาให้ครบถ้วนนะคะ เกียร์ออโต้ปรับโหมดสปอร์ตได้ พร้อมโหมดขับขี่ Eco Mode และ Power Mode มาให้เรียบร้อย หน้าจอ ดี วี ดี ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ แอร์ได้เป็น แอร์ออโต้มาให้แล้ว คันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้ได้กระจกออโต้มาทั้งหมด สี่ บานเลยนะคะ ห้องผู้โดยสารแถว สอง คือนั่งสบายมากๆ เบาะสภาพเดิมโรงงานไม่มียุบไม่มียวบ มีตัวแปลงให้เรียบร้อยนะคะ นี่ แล้วก็มีปลั๊กไฟบ้าน หนึ่งร้อย วัตต์มาให้แล้ว ฝาท้ายสวยๆแบบนี้นะคะ คาดโครเมียมสัญลักษณ์ Fortuner แบบนี้ เปิดปิดแบบไฟฟ้ามาให้แล้วนะจ๊ะ สัญลักษณ์ Sigma โฟร์ ก็คือบ่งบอกว่าคันนี้สามารถขับเคลื่อนสี่ล้อได้นั่นเอง เวลาขึ้นเขาหรือว่าไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดที่เป็นทางธุรกันดารก็สามารถขับขี่ได้สบายๆนะคะอ่าดูน็อตเดิมโรงงานเลย ไม่มีการไขไม่มีรอยขยับเลยนะคะสำหรับฝาท้ายของเรานะคะ เบาะสามารถพับขึ้นข้างนะคะ เพิ่มพื้นที่สำหรับการเก็บสัมภาระได้มากมายเลย เรามาดูช่วงล่างเจ้าคันนี้กันนะคะ ว่าเป็นยังไง ส่วนใครที่ซื้อรถมือสองแล้วกังวลเรื่องสำเนารถนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคันนี้เล่มสำเนาโอนมาเป็นบริษัทบอยออโต้กรุ๊ปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆนะคะนี่ นี่นะคะบริษัทบอยออโต้กรุ๊ปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ท่านไหนที่สนใจเจ้าคันนี้นะคะ Fortuner สองจุดสี่ V Minor Change คันนี้เป็นตัวขับสี่ด้วย Sigma โฟร์ นะคะ พร้อมรับประกันหลังการขายให้ สอง ปี สองหมื่น โล สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการดูแลให้ทั่วประเทศ ไม่ต้องห่วงนะคะ ซื้อรถกับพี่บอยไม่ต้องวัดดวงค่ะ
บอยออโต้กรุ๊ป